สวัสดีนะคะนักเรียนชั้นป หก นะคะวันนี้เราก็มาเรียนในวิชาวิทยาศาสตร์นะคะ ก่อนที่นักเรียนจะเข้าสู่เนื้อหานะคะให้นักเรียนเตรียมหนังสือแบบฝึกหัดนะคะอุปกรณ์การเรียน นะคะดินสอปากกาอะไรขึ้นมาให้เรียบร้อยนะคะแล้วก็เปิดหนังสือเรียนไปได้เลยนะคะเพราะว่าเรารู้อยู่แล้วว่าชั่วโมงที่แล้วเราเรียนถึงหน้าไหนนะคะ เนื้อหามันก็จะต่อเนื่องกัน ในชั่วโมงนี้เราก็ยังอยู่ในหน่วยการเรียนรู้ที่ห้านะคะก็คือเงาปราคาและก็เทคโนโลยีอวกาศนะคะ ในชั่วโมงนี้นะคะก็จะขึ้นกิจกรรมใหม่นะคะก็คือเป็นกิจกรรมที่ สองจุดสอง ก็คือสุริยุปราคาเกิดขึ้นได้อย่างไร นะคะก่อนที่เราจะเข้าสู่กิจกรรมหรือว่าการทดลองนะคะเราต้องรู้จุดประสงค์ก่อนนะคะว่าการทำกิจกรรมนี้นะคะนักเรียนเรียนเสร็จแล้วนักเรียนจะต้องสามารถทำอะไรได้บ้างนะคะนักเรียนเรียนเสร็จแล้วนักเรียนต้องสามารถสร้างแบบจำลองนะคะหรือว่าอยู่ในขณะเรียนนักเรียนต้องทำอะไรได้บ้างก็คือต้องสร้างแบบจำลองและอธิบายการเกิดปรากฏการณ์สุริยุปราคาได้ นะคะ อ้าวเดี๋ยวคุณครูมี คลิปนะคะให้นักเรียนได้ดูนะคะ ไปฟังกันเลย
สำหรับกิจกรรมที่ สองจุดสอง สุริยุปราคาเกิดขึ้นได้อย่างไรนี้นะคะ จะมีจุดประสงค์ว่าอะไร เดี๋ยวครูอิงจะให้นักเรียนและอาวี่นะคะ ลองอ่านในหัวข้อทำเป็นคิดเป็นกันดูนะคะ เดี๋ยวครูอิงจะให้เวลาสักครู่นะคะ
อาวี่อ่านจบแล้วครับ
นักเรียนแล้วก็อาวี่อ่านกันจบแล้วใช่ไหมคะ คงทราบแล้วใช่ไหมคะว่าเราจะได้เรียนรู้อะไรในเรื่องนี้ ใช่ค่ะ เราก็จะมาเรียนรู้เกี่ยวกับปรากฏการณ์สุริยุปราคากันค่ะ เอ๊ะ แล้วเราจะเรียนรู้เรื่องนี้ด้วยวิธีใดเอ่ย นักเรียนตอบได้ไหมคะ อาวี่ล่ะคะ ตอบได้ไหมคะ
อ๋อ เรียนรู้โดยการสร้างแบบจำลองครับ
เอ และถ้าเราทำกิจกรรมนี้แล้ว นักเรียนแล้วก็อาวี่จะทำอะไรได้เอ่ย
เราก็จะสามารถอธิบายการเกิดปรากฏการณ์สุริยุปราคาได้ครับ
ใช่แล้วล่ะค่ะ สำหรับสิ่งที่ต้องใช้ในกิจกรรมนี้นะคะ ก็มีแค่ไม่กี่อย่างเองค่ะ แต่เอจะมีอะไรบ้าง อาวี่ช่วยครูอิงอ่านให้เพื่อนๆฟังหน่อยได้ไหมคะ
ได้ครับ สิ่งที่ต้องใช้อะก็มี ลูกปิงปองหรือดินน้ำมัน ลูกโลก ไฟฉาย ไม้เสียบ คลิปหูขาวหรือคลิปหนีบกระดาษ กระดาษแข็งเทาขาวครับ
ขอบคุณค่ะอาวี่ นักเรียนพอจะเตรียมสิ่งเหล่านี้ได้ไหมคะ แต่ถ้านักเรียนหาไม่ได้เนี่ยก็ไม่เป็นไรนะคะ นักเรียนสามารถสังเกตและทำกิจกรรมไปพร้อมๆกับครูอิงแล้วก็อาวีได้เลยค่ะ และในระหว่างทำกิจกรรมนี้นะคะ ครูอิงขอเตือนนักเรียนไว้ก่อนนะคะว่า เราห้ามจ้องมองหลอดไฟเป็นเวลานานเด็ดขาด เพราะว่าจะเป็นอันตรายต่อสายตาของเราได้นะคะ อาวีด้วยนะคะ
รับทราบครับครูอิง
ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนการทำกิจกรรมในหัวข้อทำอย่างไรกันต่อเลยดีกว่านะคะ ไปกันเลยค่ะ ระหว่างที่นักเรียนอ่านทำอย่างไรนะคะ นักเรียนสามารถกดพักหรือว่ากด pause เพื่ออ่าน และเมื่ออ่านจบแล้วนะคะ นักเรียนก็สามารถกดเล่นต่อหรือว่ากด play แล้วก็มาสนุกกันต่อได้เลยค่ะ นักเรียนแล้วก็อาวี่อ่านขั้นตอนการทำกิจกรรมในทำอย่างไรกันเสร็จเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ
เสร็จแล้วครับครูอิง
อาวี่ช่วยบอกหน่อยค่ะว่าในกิจกรรมนี้เราจะทำอะไรกันค่ะ
สร้างแบบจำลองเกี่ยวกับการเกิดปรากฏการณ์สุริยุปราคาครับ
เอ แล้วนักเรียนแล้วก็อาวี่จะต้องทำอะไรเป็นอันดับแรกเอ่ย
อภิปรายว่าไฟฉายและดินน้ำมันน่ะใช้แทนสิ่งใดในการเกิดปรากฏการณ์สุริยุปราคา ขั้นตอนเนี่ยง่ายมากเลยครับครูอิง
เอ๊ะ แล้วจากรูปนักเรียนแล้วก็อาวี่จะต้องจัดอุปกรณ์ยังไงคะ
วางไฟฉาย ดินน้ำมัน และลูกโลกให้อยู่ในแนวเส้นตรงเดียวกัน แล้วก็ขยับดินน้ำมันไปมา จนเกิดเงามืดและเงามัวบนลูกโลก
ค่ะ แล้วจากนั้นนะคะ เราก็จะนำกระดาษแข็งเทาขาวค่ะ มาหนีบกับคลิปหูขาวหรือว่าคลิปหนีบกระดาษแบบนี้ค่ะ จากนั้นนะคะ เราก็จะนำกระดาษแข็งเทาขาวที่เราหนีบขาไว้แบบนี้แล้วนะคะ ไปวางไว้แทนที่ลูกโลกค่ะ แบบนี้ค่ะ เอ แล้วพอเราเอากระดาษแข็งเทาขาวไปตั้งไว้แทนที่ลูกโลกแบบนี้แล้ว แล้วเราจะต้องทำอย่างไรต่อไปเอ่ย นักเรียนตอบได้ไหมคะ อาวี่ล่ะคะตอบว่ายังไง
เจาะรูที่บริเวณเงามืด เงามัว และบริเวณที่ไม่เกิดเงาบริเวณละหนึ่งรูครับ แล้วก็สังเกตแหล่งกำเนิดแสงผ่านรูที่เจาะเอาไว้จากบริเวณเงามืด เงามัว และบริเวณที่ไม่มีเงาครับ
ค่ะนักเรียนเดี๋ยวเรามาทำกิจกรรมกันในข้อหนึ่งถึงข้อห้ากันก่อนนะคะ และระหว่างทำกิจกรรมนะคะ นักเรียนก็อย่าลืมสังเกตผลการทำกิจกรรมนะคะแล้วก็อย่าลืมบันทึกผลการสังเกตลงไปในแบบบันทึกกิจกรรมหน้าตาแบบนี้ด้วยนะคะ ระหว่างที่นักเรียนทำกิจกรรมนะคะ นักเรียนสามารถกดพักหรือว่ากด pause วิดีโอไว้ก่อนนะคะ เพื่อทำกิจกรรม แล้วถ้าเกิดนักเรียนทำกิจกรรมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ค่อยมากดเล่นต่อนะคะ หรือว่ากด play แล้วมาสนุกกันต่อได้เลยค่ะ นักเรียนแล้วก็อาวี่สร้างแบบจำลองและทำกิจกรรมกันเสร็จเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ แล้วก็บันทึกผลการทำกิจกรรมกันเรียบร้อยแล้วใช่ไหมเอ่ย ค่ะ เดี๋ยวเราลองมาดูกันนะคะว่าแบบจำลองการเกิดสุริยุปราคาที่นักเรียนแล้วก็อาวีสร้างขึ้นนะคะ จะเหมือนหรือว่าต่างกับในวิดีโอที่ครูอิงเปิดไว้ให้ดูยังไง นักเรียนแล้วก็อาวีลองเปรียบเทียบกันดูนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ
ไปกันเลยครับ
อืม
ค่ะ และจากการสังเกตแบบจำลองนักเรียนแล้วก็อาวีสงสัยไหมคะว่าทำไมถึงเกิดเงาบนโลกได้นะ และองค์ประกอบที่ทำให้เกิดเงามีอะไรบ้างเอ่ย นักเรียนแล้วก็อาวีเพิ่งจะเรียนกับครูนิ่มไปต้องตอบได้แน่ๆเลยใช่ไหมคะ
อาวีจำได้ครับครูอิง องค์ประกอบที่ทำให้เกิดเงาอ่ะก็จะมีแหล่งกำเนิดแสง วัตถุที่มากั้นแสง แล้วก็ฉากครับ
ค่ะ และจากแบบจำลองอะไรที่เป็นแหล่งกำเนิดแสง วัตถุที่มากั้นแสง และฉากเอ่ย นักเรียนตอบได้ไหมคะ อาวีล่ะคะว่ายังไง
ไฟฉายเป็นแหล่งกำเนิดแสงครับ ส่วนลูกปิงปองหรือเพื่อนบางคนอาจจะใช้ดินน้ำมันเป็นวัตถุที่มากั้นแสงทำให้เกิดเงาบนฉากซึ่งก็คือโลกครับ
นักเรียนคะและเงามีกี่แบบคะ จำได้ไหมคะ อาวี่ล่ะคะ
ก็มีทั้งเงามืดแล้วก็เงามัวเลยครับครูอิง
ใช่แล้วล่ะค่ะซึ่งเงามืดที่ปรากฏบนโลกนะคะก็จะเป็นบริเวณที่ แสงเนี่ยไม่สามารถจะส่องผ่านลูกปิงปองหรือว่าก้อนดินน้ำมันมาได้ค่ะบริเวณนั้นนะคะก็จะไม่มีแสงตกถึงเลยค่ะ ส่วนเงามัวนะคะก็จะเป็นบริเวณที่แสงนะคะสามารถผ่านมาได้บางส่วนค่ะ เอแล้วในแบบจำลองของเรานะคะ ซึ่งเป็นแบบจำลองการเกิดสุริยุปราคาใช่ไหมคะเราให้อะไรแทนดวงอาทิตย์ โลกแล้วก็ดวงจันทร์นะคะนักเรียนจำได้ไหมคะ อาวี่ล่ะคะว่ายังไง
ไฟฉายแทนดวงอาทิตย์ ลูกโลกก็แทนโลก ถ้าอย่างนั้นลูกปิงปองหรือดินน้ำมันน่ะก็แทนดวงจันทร์นะสิครับ
นักเรียนคิดเหมือนกันกับอาวีไหมคะ ถ้าใช่นะคะครูอิงขอปรบมือให้ดังๆเลยค่ะ เอแล้วจากการสังเกตแบบจำลองนะคะนักเรียนแล้วก็อาวีบอกครูอิงได้ไหมคะว่าดวงจันทร์มีเงาไหมเอ่ย
ชัดเจนเลยครับครูอิงว่าดวงจันทร์มีเงา แต่พอดีเราอยู่บนโลกเราก็เลยไม่เห็นเงาของดวงจันทร์ อ่ะ งั้นส่วนที่มืดๆที่บังดวงอาทิตย์อยู่ก็ไม่ใช่เงาของดวงจันทร์นะสิครับครูอิง
ค่ะงานนักเรียนแล้วก็อาวีนะคะลองสังเกตแบบจำลองดูสิคะว่าบริเวณมืดๆนั้นน่าจะเป็นอะไรเอ่ย
เดี๋ยวอาวี่ขอดูแบบจำลองอีกครั้งนะครับ อ๋อ ถ้ามองจากบนโลกอ่ะบริเวณนั้นเป็นบริเวณที่ไม่ได้รับแสงจากดวงอาทิตย์นั่นเองครับ
ใช่แล้วล่ะค่ะอาวีและนักเรียนแล้วก็อาวีนะคะพอจะบอกครูอิงได้ไหมคะว่าถ้าดวงจันทร์บังดวงอาทิตย์แบบนี้แล้วจะเกิดอะไรขึ้นบนโลกบ้าง นอกจากจะเกิดเงามืดและเงามัวบนโลกแบบนี้แล้วนะคะ แล้วผู้สังเกตที่อยู่บริเวณเงามืดและเงามัวบนโลกจะมองเห็นดวงอาทิตย์มีลักษณะแตกต่างกันหรือไม่อย่างไร นักเรียนและอาวีตอบครูอิงได้ไหมคะ
จากที่อาวีได้ลองสังเกตดวงอาทิตย์จากบริเวณเงามืด เงามัว และบริเวณที่ไม่มีเงาอ่ะทำให้อาวีได้รู้เลยนะครับว่าผู้สังเกตแต่ละบริเวณจะเห็นดวงอาทิตย์มีลักษณะแตกต่างกันครับ โดยถ้าผู้สังเกตอยู่ในบริเวณเงามืดจะมองไม่เห็นดวงอาทิตย์เนื่องจากมีดวงจันทร์บังอยู่ แต่ถ้ามองดวงอาทิตย์จากบริเวณเงามัวก็จะมองเห็นดวงอาทิตย์แค่บางส่วน หรือมองเห็นดวงอาทิตย์เป็นเสี้ยว เนื่องจากว่ามีดวงจันทร์น่ะมาบังดวงอาทิตย์เพียงบางส่วน แต่ถ้าหากว่ามองดวงอาทิตย์จากบริเวณที่ไม่เกิดเงา หรือเงาทอดไปไม่ถึงอ่ะ ก็จะมองเห็นดวงอาทิตย์ทั้งดวง หรือมองเห็นดวงอาทิตย์เป็นวงกลมครับ
ค่ะนักเรียนคิดว่าอาวีอธิบายได้ถูกต้องไหมคะ ค่ะอาวีนะคะ อธิบายได้ถูกต้องค่ะ เยี่ยมมากๆเลย นักเรียนก็ตอบได้เหมือนกันใช่ไหมคะ ครูอิงขอปรบมือให้ทั้งนักเรียนแล้วก็อาวีเลยค่ะ เก่งมากเลยนะคะ
คลิปก็ได้จบลงไปแล้วนะคะ คลิปที่นักเรียนเห็นนะคะที่นักเรียนได้ฟังเมื่อสักครู่นะคะก็เป็นคลิปที่พูดเกี่ยวกับปรากฏการณ์สุริยุปราคานะคะก็คือปรากฏการณ์สุริยุปราคาก็คือจะมีอะไรคะมีโลกมีดวงจันทร์แล้วก็มีดวงอาทิตย์นะคะโคจรมาอยู่ในแนวเส้นตรงเดียวกันหรือว่าระนาบเดียวกัน
สำหรับ
นะคะแล้วคนที่อยู่บนโลก นะคะจะไม่สามารถมองเห็นดวงอาทิตย์ได้เพราะว่ามีเงาของดวงจันทร์มาบังไว้นะคะคนที่อยู่ในเงามืดเนี่ยก็จะไม่สามารถมองเห็นดวงอาทิตย์ได้เลยส่วนคนที่อยู่ในเงามัวก็จะสามารถมองเห็นดวงอาทิตย์ได้ บางส่วน นะคะแค่บางส่วน เนาะแล้วก็ในในคลิปเมื่อกี้เขาก็สร้างแบบจำลองนะคะเขาสร้างแบบจำลองการเกิดสุริยุปราคาได้ดีมากนะคะเขาก็อธิบายว่า บริเวณที่มีเงาเงามืดเป็นยังไงบริเวณที่มีเงามัวแล้วก็บริเวณที่ไม่มีเงาเป็นยังไงนะคะแล้วก็รูในแต่ละบริเวณเป็นยังไงเขาก็สร้างแล้วเขาก็อธิบายได้ดีมากนะคะ เอาเรามาเข้าสู่ การบ้านของเรานะคะให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดวิทยาศาสตร์หน้าที่เจ็ดสิบเจ็ดนะคะหน้าที่เจ็ดสิบเจ็ดโดยนะคะหน้านี้นะคะ โดยให้นักเรียนเขียนจุดประสงค์นะคะจุดประสงค์ของเราก็คืออะไร จุดประสงค์ของเราที่คุณครูพูดไปในสไลด์ก่อนหน้านี้ก็คืออะไรคะก็คือ สามารถสร้างแบบจำลองแล้วก็อธิบายการเกิดปรากฏการณ์สุริยุปราคาได้นะคะ เรียนก็เขียนลงไปนะคะแล้วก็ผลการอภิปรายผลการอภิปรายเขาก็ถามว่าไฟฉายไฟฉายแทนอะไรเขาพูดแล้วอยู่ในคลิปนะคะไฟฉายก็คือแทนอะไรคะแทนดวงอาทิตย์เพราะว่าอะไรเพราะว่า เพราะว่าเป็นแหล่งกำเนิดนะคะเป็นแหล่งกำเนิดแสงนั่นเองนะคะส่วนดินน้ำมันหรือว่าลูกปิงปองนะคะในคลิปก็จะเป็น ลูกปิงปองเนาะก็จะสามารถทำได้ทั้งดินน้ำมันแล้วก็ลูกปิงปองนะคะลูกปิงปองหรือว่าดินน้ำมันเนี่ยก็จะแทนแทนอะไรคะแทนดวงจันทร์นะคะเพราะว่าอะไร เพราะไม่มีแสงในตัวเอง นะคะแล้วก็ให้นักเรียนวาดรูปเนี่ย ที่เอวี่ที่เขาได้พูดอธิบายไปเมื่อกี้เอวี่เขาพูดดีมากนะคะว่าในแต่ละบริเวณเงามืดเนี่ยสิ่งที่เราจะต้องวาดก็คือรูปนะคะรูปร่างของแหล่งกำเนิดแสงเมื่อผู้สังเกตอยู่บริเวณเงามืด ถ้าเราอยู่บริเวณเงามืดเราจะต้องวาดยังไง นี่เลยสีดำวงกลมสีดำเลยอันนี้คือเงามืดเขาชี้ให้บอกทุกอย่างอยู่แล้วนะคะสองรูปร่างของแหล่งกำเนิดแสงเมื่อผู้สังเกตอยู่บริเวณเงามัว อยู่บริเวณเงามัวถ้านักเรียนได้ดูคลิปเมื่อกี้บริเวณเงามัวมันก็จะเป็นวงกลมนะคะมันก็จะมีทั้ง สีดำแล้วก็สีเทา นะคะดังนั้นนักเรียนจะต้องวาดวงกลมก็จะแบ่งฝั่งหนึ่งเป็นสีดำฝั่งหนึ่งเป็นสีเทาส่วนบริเวณเงามืดก็คือวาดวงกลมแล้วก็ระบายสีดำเลยนะคะเพราะว่าอยู่เงามืดมันไม่สามารถมองเห็นอยู่แล้วนะคะไม่สามารถมองเห็นดวงจันทร์ได้อยู่แล้วส่วนรูปร่างของแหล่งกำเนิดแสงเมื่อผู้สังเกตอยู่บริเวณเงาอยู่บริเวณ เงานะคะอยู่บริเวณเงาก็คือไม่มีอะไรเลยหรือว่าไม่มีเงานั่นเองก็จะเป็นอะไรคะ ก็จะเป็นวงกลมสีเทาอันนี้ นะคะก็คือให้นักเรียนวาดรูปนะคะให้นักเรียนเขียน จุดประสงค์ผลการอภิปรายเนี่ยไฟฉายแทนดวงอาทิตย์เพราะเป็นแหล่งกำเนิดดินน้ำมันแทน ดวงจันทร์เพราะไม่มีแสงในตัวเองเนี่ยแล้วก็วาดรูปเงามืดนะคะก็คือเป็นวงกลมสีดำส่วนเงามัวก็จะมีทั้ง สีดำแล้วก็สีเทาส่วนบริเวณเงาตรงนี้ก็คือจะไม่มีอะไรเลยก็จะเป็นแค่เงาเป็นแค่สีเทานะคะถ้านักเรียน ไม่เข้าใจหรือว่าอยากสอบถามอะไรก็สามารถทักไลน์ส่วนตัวหาคุณครูได้หรือว่าถามในกลุ่มเรียนในกลุ่มส่งงานได้เลยนะคะแต่ถ้าไม่มีอะไรแล้วชั่วโมงนี้เอาไว้แค่นี้นะคะสวัสดีค่ะ